อย่าเพิ่งถ่ายนะให้เราเก็บก่อน
ดูปลาสลิดนี่ตัวเริ่มเลย
ทำเมนูอะไรป๋าเหมนวันนี้
ต้องถามพ่อครัวก่อนนะ
เมนูก็จะมีต้มกับเผาเกลือครับ
อ๋อนะ
เมนูต้มเผากับเผาเกลือ
ต้มสด
ต้ม เขาเรียกต้มอะไรต้ม
นี่ปลานานะครับนาปลานา
สดจากบ่อสดจากสระ
สดจากบ่อเลยสักสะเลย
จากสระแล้วบ้านเราเรียกสระเนาะถ้าบ่อก็เหมือนบ่อเลี้ยงเนาะ
เออ
ถ้าสระคือสระธรรมชาติเรา
อันนี้ทำเมนูอะไรผู้ใหญ่
วันนี้ก็จะ ทำต้มปลาช่อนครับ เป็นต้มพื้นบ้าน ต้มสุรินทร์ สดจากสระเลยครับนี่สดจากบ่อเป็นปลาธรรมชาติ ที่เราไม่ได้ให้อาหารไม่ได้ให้อะไรเขาอยู่ตามธรรมชาติของเขาถึงเวลาก็จะ รับประทานช่วง เดือน3เดือน4เดือน5นะครับถ้าอยากให้ปลา เขาได้รสชาติจริงๆก็ประมาณช่วงสงกรานต์ครับสงกรานต์ จะเยอะ ปลาช่อน เราก็จะเลือกปลาช่อนไซส์โลกว่า โลครึ่ง อย่างนี้นะครับ มันจะ ถ้าตัวเล็กไป มันก็ ไม่ค่อยอร่อยเนื้อยังไม่ค่อยเยอะ ถ้าจะเผาเกลือเดี๋ยวจะมีเมนู เผาเกลืออยู่ อันนี้ก็จะ ทำปลาก่อนนะครับเดี๋ยว
นี่ทำต้มก่อน
ครับทำต้มก่อนเดี๋ยวเครื่องปรุงเดี๋ยว จะให้ดูครับ อีสานบ้านเราเขารับประทานกันแบบ ไม่ค่อยจะต้องใส่เครื่องปรุงเยอะแยะอะไรมากมายนะครับเป็นต้มแบบอีสาน
โอเค
จับปลาหมอ ไปเผาเกลือ
เผาเกลือ
จับปลาตายออกปลาตายออกเฉย
ปลา
อันนี้ก็กดกล้องหลังอ่ะ
ไอ้มันจะเถอะ
โอ้ได้ไอเมียจะไตร
กดกล้องหลัง
เบย
ไหนตัวไหนตรงไหนกดกล้องหลัง
ก็ทำอย่างนี้วะนี่
เอาปลาตายออกเฉย
นี่กำลังคัดปลา
เอาพี่โอเลยวะเอานี่
อีสานบ้านเราจะไม่นิยมขายเนาะ
นายช้า
นิยมแบ่งกันกิน
ดูตัวช่อนตัวช่อนนี้ มีตัวใหญ่มา ดูดิ
ดูที่ตะบน
ดู นี่
มีแต่ตัวตายวะลุง
นักก้อยเอาตัวใหญ่โชว์เขาสิ
โน่นตัวใหญ่ตักตัวใหญ่นะ
นี่ มาเด้อ
นี่ช่อนช่อนนานะตัวใหญ่
เอากลับกรุงเทพหน่อยเด้อ
เอา
ใครมาช้าก็ไม่ได้กินแล้ว
เต็มหน้ากูเลย
ใครมาช้าก็เสียใจนะจ๊ะ
โอนเงินค่าเหล้ามาให้หน่อย1,000วันเกิดอาภา
โอ้ย
ถ้าอย่างอื่นไม่ได้บ่ลูก
ก้อยมึง
ก้อยมึงอะไรก้อยทำกับข้าวอยู่
เดี๋ยว
ต้องไปหรือเปล่าเรา
เดี๋ยวซื้อให้โอ้งาโอ้โมมืดแล้วอ่ะโอ้วันนี้จะจัด
ให้ตู้นี่ให้ตู้นี่ให้ตู้นี่ เนี่ยมึงให้ปลาดุกตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะ อะไร
เทพหน่อย
ไม่ฝากหรอกกูขี้เกียจ
ไอ้ก้อยเอาไปเป็นได้ไหมน่ะ
สนายสนายสนาย
หรือเปล่าคุณเห็นไหม
เห็น ตุ๊
ตุ๊
ใครไหมเนี่ย
ไม่ใช่ เดี๋ยว กูเหนื่อยกับแม่จริงๆว่ะเอ้า
มา
ยอดเลยโว้
ครับเดี๋ยวจะเหลือหางไว้ให้
ตอนนี้เลย
พ่อก็คุยไปว่ามันเกิดไอ้ขาเราจ้างหมอลำ
วันนี้ผมจ้างหมอลำมาเล่นสีแยกด้วยวันเกิดลูกชาย
วัน
เชิญนะครับผมจ้างมาแล้ว
นั่นนะถ้าแต่อย่าไปว่าขอเขาเขาว่าจ้างมา
คือการล้างคาวปลาครับเพราะว่าปลาช่อนเขาอยู่ในบ่ออยู่ในสระเรา ตามธรรมชาติก็จริงอยู่แต่ว่าเขาอาศัยอยู่ในน้ำนานนะครับก็จะมีเมือกมี คาวเราก็ใช้เกลือเรานี่แหละเกลือสินเทาเกลือ นี่แหละครับล้างออก ก็จะดับคาวได้ระดับหนึ่งปกติก็จะใช้ใบ ตะไคร้หรือว่าใบ เขาเรียกต้นข่อยนะครับ ก็สามารถ มาล้างตัวปลาได้
ครับ ยำพริก ขมิ้น เกลือ ต้องใส่เยอะ
ปกติเห็นเขาปลูกน้ำ
เอาไปถามแก ต้ม
ใส่ใบมะขามอ่อนแล้วนี้
ต้มพื้นบ้าน บ่ได้ต้มยำ
คือบ้านเฮาบ้านเฮา
ครับ ยังไม่ได้ใส่
เราต้มใส่ตะไคร้ใส่อะไร ใส่ตะไคร้ใส่ข่า
มันกับกินบ่ายสองบ่ายสามมันสี่เลยไปสอนก็มันจะกินข้าวแสบ เอาหนังมูนเพราะไปแก่งก็จะแสบ
ใบมะกรูดใส่ทีหลัง
นี่นะก้อยน้ำมะขาม
ใส่
จะมันจะไปกูแจ็คมันได้กินข้าวไม่อ่านไงขึ้นแต่
ก็ไหนไปไหน
เป็นปลาเข็งเนาะ
แจ็คไปเลยจิ้มเอาแค่หางมันกับพ่อ เอาหลายดอกน้อย
จิ้มได้ตั้ง14,000เมื่อเช้าได้อีก4,000
ปลาซิวนี่ไปทำเมนูอะไรนะ
ๆไปทำนะบอแมนบุกนะอันยังนะอมนะ
จะไหนภาษาไทยไม่รู้
อมนะใส่อันนี้นะอมใส่เหนพักขี้พักขี้ลาบพักหยังนะเนาะ
อ๋อเอาไปออม
เอาไปออม แต่มันหอมตัวนี้ก็เฮ็ดปรุงเส้นไปเนาะมันนั่น
ไอเอิร์ธมันก็จะว่าย่ามันเห็นแค่แถวนี้เลย ไม่อยากเห็นแต่ย่ามัน
นี่วัดป่วยเขากินตัวนี้ก็อมป้ายเนาะมันป่านะปลาซิว
ปลาซิว เมนูบ้านเราเนาะ
หมูบ้านนอกเรา
นี่ก็จะเป็นการเตรียมวัตถุดิบในการ ก้อย เขาเรียกว่าก้อย
ก้อยกุ้ง
ก้อยกุ้งก้อยปลาซิว
ปลาซิวหนังไงอม
จะเป็นเมนูดิบ
อุ้ยไม่ได้นะช่วงนี้เขาโดนรุมโคโรนา
แนะนำไม่ให้ทานอาหารดิบ
แนะนำไม่ให้ทานอาหารดิบนะคะ
ต้องผ่านความร้อนก่อน เอาไปหมกเนาะ
เอาไปหมก ใส่ขมิ้นใส่ผ้าอีตู
ไม่ได้เดี๋ยวเขามาเม้นด่าเรา
ใส่ผ้าอีตูนะคะสุดา
เขาไม่ได้ด่าตอนพักอีตูเขาด่าว่าเป็นดิบอุ้ยเอาเม้นนะอุ้ย
อันนี้มันต้องลงมาเนาะ ว่าแต่ กันไป
พอหรอวะ
โอ้เทพยาเทพบันนี้เด้อลูกหลานเด้อตัวนี้ไปอมเบิ้งเอาหาใจเขาตาม
อยู่ใต้ตัวว่ะฮะคือตัวนาจอ
นี่ไงปลานินยัดแล้วเรียบร้อย อันนี้ทำเมียง
อยู่อ่ะโต๊ะโต๊ะบ่
อันนี้รถเหี่ยวจะว่าราแซ่หน่วย
เอา ตะไคร้
นั่นไงข้างบนสูงสุดเลย
เห็นคนอยู่นั่งร้องเพลงช้าไปกิน
ป้าเมนไปไหน ไปไหนวันนี้
ไม่ได้ไปไหน วันนี้
กินปลานะ
กินปลากันแล้วจัดงานวันเกิดให้น้องภูผาเอามาลำมาดูด้วยนะ ติดต่อมาลำมาดูด้วย
แมนบ่
แมนมาแรกนี่เบิ่งมาลำกันเด้อ พาวัดเอาลงพาวัด ว่าจะลงกลางสี่แยกแล้วแต่ว่าเกรงใจชาวบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวว่าจะใช้สิทธิ์ผู้ใหญ่คืน
4 ปีมีครั้ง
เดี๋ยวเย็นนี้ไปดูหมอลำครับ
4 ปีมีครั้งหนึ่ง
เกิดวันที่29ครับ4 ปีมีครั้ง
อย่างนี้ป้าแก่นะเขากินเขา
บอกครับ
อันนี้พ่อนะคุณพ่อป๋าเหมน
อีนิดด้วยเลย
พ่อแนะนำ พ่อหน่อย แนะนำพ่อโน้ตหน่อย
นี่คือพ่อผมเอง
เออพ่อป๋าเหมนยังแข็งแรงอยู่
ตอนนี้อายุอะไรแล้ว81บอก81นั่น
ปลอดสารนี่ไหมปลอดสาร
ได้ครับ ถึงเกือบจะ20 ปีแล้ว
อายุตอนนี้80
80กับ17 18
80กว่าวันแล้ว80ขวบแล้วครับ
80 ขวบ
เต็มบริบูรณ์
เต็มบริบูรณ์ ประจำวันที่10เมื่อกี้
วันที่10 กุมภาพันธ์80บริบูรณ์
ครับแกก็เป็นทุกอย่างมาแล้วในชีวิตแก กำนันผู้ใหญ่มาเรียบ พันโรงอะไรก็เป็นมาหมด
เป็น3 ปี เป็น
ทุกอย่าง
900
ผู้รับเหมาก็เป็น เอาทุกอย่าง ตอนนี้ ทิ้ง กิจการทุกอย่างแล้ว
ปลดเกษียณแล้ว
ปลดเกษียณแล้ว
แต่เป็นรองประธานสภาได้ เป็นประธานสภา ตำบล2 ปี
เราทำการ
ตอนนั้น เขาเสนอ6 คน มีเจ้าของได้คะแนนมาอันดับหนึ่ง20 กว่าคะแนนน้องคนนั้นไม่ได้หา6 คะแนน เลือกในสภาตำบลเลย
อันนี้ปลาหมอเผาเกลือโอ้ย่างเกลือ
แก้ม มันต้องกินนาทีแล้วปลาเข็งกันนี่เนาะ
กินร้อนๆถึงมันจะอร่อย
การเป็นอยู่ของแกก็เป็นชาวนาเต็มตัว ทำนาดูฉางข้าวนะดูให้ฉางข้าวให้พี่น้องดูหน่อยฉางข้าวของแก
ประวัติได้เขียนประวัติได้หมด
ฉางข้าวก็โอ้ยุคนี้ก็หลายตันครับ ยุง เป็นข้าวหอมมะลิก็หลายตัน ยุงถัดไปก็ โอ้ก็หลายตันนะ มี3ฉาง แต่ตอนนี้ทำประทวนกับธกส.นะดูใบประทวนธกส.อันนี้ลงไปประมาณกี่ตันเนี่ย ไม่ดูก่อน อันนี้ประทวนข้าวหอมมะลินะครับ ของธกส.นี่ก็ประมาณกี่ตันไม่รู้นะ ช้างนี้ก็ ประทวนมาก็เอาเงินมาเป็นประมาณราคา200,000 กว่าบาทนะช้างตัวนี้ ช้างหนึ่งก็ไม่รู้เท่าไหร่นะ แกทำนาเยอะอยู่ อาชีพของแก ทำนาข้าวหอมมะลิ
หาเมาเด้อหาเมาเด้อไม่ได้เบิ่งหมอลำเด้
ว่าเพลงเอาเพลงเอาตาไล่เหรอ
ผมวันเกิดลูกชายผมจากมาล่ำหน้าเจ้าที่เมาจะไหน
เนี่ย มาจากไหนมาจากไหน
ขี่รถมาน้ำมากัน
บอก
กำลังไหนกำลังขีดแล้วจ้างลูกเฮ้ยมื่นฟ้องอะไร
น้ำมันบ่
ต้มปลา
เอามาลาบัดทิ้งกล้วย อันนี้อะไรข้าวปุ้นขนมจีน
เมี่ยงปลา
เมี่ยงปลาอยากจะเป็นอันนั้นนะมะลำมืดบาทนะ
ไม่เอาปลามา
ปลายังไม่สุก
ไม่สุกอีก
อร่อยไหมป้าเมน
แซ่บแซ่บกินร่วมญาติ ตื้นตันใจญาติมาเยอะพูดไม่ออก
นี่วะ
แม่เจ้าของวันเกิด4 ปีมีครั้งหนึ่ง เกิดวันที่29 กุมภาพันธ์
เขาซักผ้าให้ด้วยพอดี เขาเป็นคนทำกับข้าวให้อะไรขยับเลยค่ะพี่ ยายเนี่ยว่าเยอะมีอยู่เท่านั้นเอง
นี่บ้านป้าอ้อย นี่แม่ป้าเมน
จำกัดเทศบาล โลกเก็บกรอกน้องเต้น
วันเกิดผู้ฟ้าผู้ฟ้าสวัสดีในกล้องหน่อยก็ได้ลูก
สวัสดีก็เห็นในกล้อง
นี่ภูผา นี่วันเกิดภูผา
วันเกิดน้องภูผา4 ปีมีครั้ง